เกาะทุกกระแสเที่ยงตรงทุกประเด็น เอส เอ็ม เอส ข่าวด่วน newplus สมัครวันนี้ใช้ฟรี สิบห้า วัน
รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใครเจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ เอส เอ็ม เอส ข่าวบันเทิง newplus สมัครวันนี้ใช้ฟรี สิบห้า วัน
สมัครคลิปฮอตนิวบุฟเฟ่กดดอกจัน สี่ สอง หก สี่ แปด สอง สอง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สมัครคลิปสตาร์พัทบุฟเฟ่กดดอกจัน สี่ สอง หก สี่ แปด สอง สาม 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 หนึ่ง หนึ่ง เฉพาะเครือข่าย ae ae ตาสกู๊ป
วันวาเลนไทน์วันแห่งความรักใกล้เข้ามาอีกแล้ว แหมคนมีคู่เขาก็คงกระชุ่มกระชวยกัน แล้วถ้าหากโสดล่ะคะ จะทำอย่างไรกับวันนี้ดีคะเนี่ย
วาเลนไทน์คนโสดทำอะไรกันคะ
อยู่กับเพื่อนครับ คอยนั่งอิจฉาคนอื่นเขามีแฟนกันครับ
จริงๆก็ว่าวันวาเลนไทน์ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบรักแฟนอย่างเดียวมันเป็นรักอะไรก็ได้รักครอบครัวรักรักแม่รักพ่อรักญาติพี่น้องอะไรเงี้ยเออก็ก็พาไป celebrate ไปไปสังสรรค์ที่ไหนก็ได้
ปกติเนี่ยจะอยู่กับแม่หรือไม่ก็อยู่กับเพื่อนครับ
ตั้งใจอยู่กับพ่อกับแม่ค่ะ คือเป็นอะไรที่ดีที่สุด
พาคุณพ่อคุณแม่ไปกินข้าว ก็คงจะแอบทวิตเตอร์หาแฟนคลับ แฟน talk คุยกันเรื่องรักๆนิดนึงอะไรเงี้ยครับโอ้ตอนนี้เราต้องดูแลกันนะอะไรเงี้ย
ไปอยู่กับพ่อแม่บ้างก็ได้ฮะไปอยู่กับพ่อแม่แล้วก็ไปรักกันกับท่านก็ได้ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องไปแบบผู้ชายต้องอยู่กับผู้หญิงผู้หญิงอยู่กับผู้ชายมันไม่จำเป็นหรอกครับก็อยู่กับพ่อแม่ก็ได้
แหมเหล่าซุปตาเขาก็มีแผนกันเหมือนกัน แล้วถ้ามีคู่จะควงกันไปทำอะไรดีล่ะคะ
หากมีคู่จะทำอะไรในวันนี้คะ
มีอะไรเซอร์ไพรส์นิดหน่อยนะฮะแล้วให้ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ก็อยากอยู่ครับ แต่ว่ามันมีมันติดละคร เพราะว่าคิวละครมันแบบพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรประมาณเนี้ยมันค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบมีแต่ช่วงตอนดึกๆอะไรเงี้ยก็ต้องอาจจะต้องไปหาร้านอาหารกินอะไรเงี้ยอืม
ผมว่าคงทำเหมือนกับวันปกติที่เราทำกันนั่นแหละ คือแต่ว่าถ้าคือถ้าเกิดมันอาจมันแบบเหมือนกับสำคัญจริง ๆ ก็อาจจะพาไปกินข้าวไปแบบที่โรแมนติกโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ซานิว่าโลกนี้เนี่ยไม่ได้มีไม่ได้เฉพาะคนมีคู่เสมอไปที่มีความสุขในวันวาเลนไทน์ได้ เพราะฉะนั้นคนโสดหลาย ๆ คนเนี่ยสามารถที่จะหาความสุขด้วยการเล่าเรื่องราวของตัวเองนะคะ ให้กับเพื่อนคนที่มีคู่ฟังว่าฉันสามารถเที่ยวได้ โดยที่ไม่ต้องมีแฟนไปตามหึงหวง มันเป็นความสุขอีกแบบของคนโสดค่ะซานิว่า
ผมว่าอยากให้แบบแฟนคลับครับผมแฟนคลับที่ที่ที่แบบอยู่ด้วยกันมาตลอด ซึ่งแน่นอนมาเริ่มต้นมาจากความรักอยู่แล้วครับ แล้วก็พอยิ่งเราดูแลกันมาอยู่จนทุกวันนี้ได้เนี่ยก็ขอบคุณเขาแล้วก็แล้วก็อยากจะบอกเขาว่ารักแฟนคลับนะครับ รักแฟนๆทุกคน แล้วก็ขอบคุณมากที่ที่เชียร์แล้วก็อยู่ด้วยกันมาตลอดนะครับ
คงพาไปกินข้าวไปดินเนอร์อะไรฮะโรแมนติกนิดหน่อยอะไรอย่างงี้ดีกว่า สบายๆไม่ซีเรียสอะไรมาก
ถามต่ออีกหน่อย ประสบการณ์วาเลนไทน์ที่ผ่านมาสุดซี้ดเป็นอย่างไรกันบ้าง เล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
ประสบการณ์วาเลนไทน์ที่ซี้ดสุดๆเป็นยังไงคะ
ผมไม่ค่อยมีประสบการณ์เรื่องวันวาเลนไทน์เท่าไหร่เพราะว่าวันนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ทำอะไรให้ใครเลยฮะไม่ค่อยมีแฟนไม่ได้ค่อยคุยอะไรวันวาเลนไทน์
ทุกวันวาเลนไทน์ก็จะแบบมีขายตุ๊กตาไงตุ๊กตาขายดอกไม้อะไรเงี้ยเราก็เลยซื้อตุ๊กตุ๊กตาไปวางไว้ที่โต๊ะเขาอะไรเงี้ยเออ
แล้วเขาเป็นไงบ้างอะ
ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นใครใช่เพราะแบบหลายๆคนจะมีคนซื้อของมาให้อย่างเงี้ยแต่ไม่ได้บอกเป็นใครไงแบบให้ให้แบบมันก็ดูว่าคนนั้นฮอตคนนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็ซื้อไปให้เขา
ไม่มีครับเพราะว่าไม่ได้มองวันนี้เป็นวันที่เราต้องมาให้ความสำคัญมากเท่าไหร่ เพียงแต่ว่า เห็นวันวาเลนไทน์อ่ะเป็นทุกๆวันในทุกๆปีแล้วกันครับผม
จริงวาเลนไทน์ของซานิช่วงสมัยยังเรียนเซนโยอยู่นะคะก็เป็น โรงเรียนหญิงล้วนนะคะวาเลนไทน์ก็ไม่มีอะไรก็แบบเด็กผู้หญิงก็จะแบบว่ามีตุ๊กตาหมีใส่ต้องแบบจัดตะกร้าสมัยก่อนต้องมีการจัดตะกร้าแบบใส่ลูกอมเยอะๆจุ๊บจุ๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบว่ามีวางตุ๊กตาหมีวางช็อกโกแลตรอบๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จดหมายเนี่ยต้องไปซื้อจากอะไรนะร้านตองห้าเอามาเขียนเพลงไล่ยาวกันโอ้เขียนแปดวันก็ไม่จบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พันใส่มาแล้วก็แบบว่าแต่งดีๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แอบเอาไปวางใต้เก๊ะ
เราจะชอบส่งจดหมายข้ามห้องอะไร <laughs> ก็คือวันวาเลนไทน์เนี่ยครับเราจะแบบซื้อดอกกุหลาบมาแล้วก็ห่อเป็นช่อครับแล้วก็มีเขียนการ์ดครับ ส่งแอบส่งผ่านหน้าต่างไปอีกห้องนึง แล้วก็ไปให้เพื่อนๆอะไรเงี้ยครับอีกห้องหนึ่งครับ
ประสบการณ์อันนี้คือประสบการณ์ของเราโดยตรง
ใช่ครับผมก็เคยทำ
ไม่ค่อยมีครับเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยซีเรียสในเรื่องวันวาเลนไทน์คิดว่ามันเป็นวันธรรมดามากกว่าคนเราเวลาจะให้ความรักกันมันให้วันไหนก็ได้
สุดท้ายอยากบอกอะไรกับคนที่มีคู่ในวันแห่งความรักคะ
อยากบอกอะไรคนมีคู่ในวันนี้คะ
วันแห่งความรักนะฮะไม่ได้มีแค่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะฮะเราสามารถจะบอกรักหรือว่าเราจะรักใครสักคนหนึ่งเนี่ยได้ทั้ง สามร้อยหกสิบห้า วันเลยนะครับความรักมีได้ทุกวันครับผม
คือว่าความรักมันมันไม่ได้อยู่แค่เรื่องนั้นเรื่องเดียวก็ว่ามันอยู่ที่อยู่ที่จิตใจของคนเราแล้วก็คือเรื่องนั้นมันก็เป็นแค่ส่วนส่วนหนึ่งแต่ว่าถ้าเราเรารักเขาด้วยจิตใจเราจะจะรักเขาได้นานแล้วเราจะอยู่ได้นานด้วยความเข้าใจครับอืม
แล้วผมก็รักกันนานๆนะครับถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดรักกันไม่ได้ก็มารักผมได้นะครับผมขอบคุณครับ
ให้รักกันนานๆนะคะวันวาเลนไทน์ซานิว่าความรักต้องใช้สติค่ะคือใช้สติในการคบกันแล้วก็ใช้ความใจเย็นในการคบกันใช้ความเข้าใจในการคบกันถ้าเกิด ความรักหรือความเข้าใจที่คุณมีให้กันทุกวันซานิว่าวันวันวาเลนไทน์ก็ไม่จำเป็นต้องนั่งบอกรักกันหรอกค่ะคือมันเหมือนเราสามารถแสดงได้ทุกวันอยู่แล้วค่ะ
ก็อยากให้ดูแลกันไปครับเพราะว่าเรื่องของความรักเมื่อคุณเจอเจอเจอคนที่ดีเจอคนที่ใช่เจอคนที่ดูแลคุณแล้วเนี่ยหรือเขารักคุณเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ที่เราอาจจะจับต้องไม่ได้แต่ว่ามันมันเป็นสิ่งที่รู้สึกได้ว่ามันมีอยู่แล้วมันทำให้เกิดเรื่องดีๆเกิดขึ้นเนี่ยนะครับรักษามันต่อไปนะครับแล้วก็รักกันมากๆครับ
วัยรุ่นนะฮะก็คนที่มีคู่แล้ววันวาเลนไทน์ก็ขอให้เอ่อ คิดทำเรื่องดีๆกันดีกว่าเนาะอย่าไปทำอะไรที่มันคิงสุกกรหามหรือว่าอะไรที่วัยรุ่นเดี๋ยวนี้เขาชอบทำกันวันวาเลนไทน์ก็แค่ไปกินข้าวดูหนังโรแมนติกกันนิดนึงก็พอแล้วครับผม
รู้ลึกวงการบันเทิง อัปเดตข่าวร้อนดาราดัง ใครรักใคร ใครฉะใคร พร้อมสกู๊ปเด็ดโดนใจกับรายการ Hot Star by newplus รับชมวาไรตี้ข่าวบันเทิงรูปแบบใหม่ได้ทาง ไอ พี เอ็ม ช่องโชว์ทั้ง สี่ ภาค กลาง เหนือใต้ และอีสานทุกวัน Hot Star รู้ลึกวงการมายามากกว่าที่คุณเคยเห็น